First blood.
อันโดนเอง
First blood.
ขอโทษครับ
First blood. First blood.
เดี๋ยวสิ <coughs> พี่บอกว่า1-1กับนี่ก่อนนี่คนในทีมเมื่อกี้ก่อน โอ้โหน้องไต่ จมูกใหญ่ยังเลยน้องไต่ <laughs> น้องไต่มีจะงอยด้วยน้องไต่อะ ไปที่โล่งๆเลยมาฝั่งขวาเลย7เกมด้วย ว้าว มายัง ออกมา ออกมา ดันหน่อยดันหน่อย อุ้ยอัดตัว
First blood.
แฮปของแฮปของ ซื้อมาทำไมเกาะเฮ้ย ไม่ได้ดันแรงเลยโอ้ ดันก่อนเลยพี่ต่อให้ดันก่อนเลยดันคนเดียวมันจะตายจริงๆเชื่อพี่ เอาปืนลูดไป เอาปืนลูดไปไฮไลท์ได้ไหม skin ฟรี ใครก็ได้เติมเพชรให้พี่หน่อย ที่เดิมที่เดิม จุดนัดพบ เอาบักบัก อุ้ยอุ้ยเจ็บนั่นน่ะ ทำอะไรอะ ฮัลโหล ทำอะไรอะ โคตรปั่น ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ยพี่หยอกเฉยพี่หยอกเฉย โอ้ยอัดตัว เอายาไหมเอายาไหมเอายาไหม อะ ยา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  เออข้อหาอัดตัวให้ยาไป2กล่อง โอ้ยอัดตัวอีกแล้ว <laughs> พี่ไม่ได้ตั้งใจ อันโดนเอง
First blood.
ผมขอสร้าง1-1เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปดูดาว TikTok 1-1กับพี่ดีกว่า พี่จะแพ้แบบราบคาบเลย เพราะโหดจริง เราเล่นในโทรศัพท์หรือเล่นในคอมอะคมคนในโทรศัพท์ใช่ไหม เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวพี่ไป1-1กับ ดาว TikTok ก่อน Baby Shark จึดจืดจึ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 ด ไปซ้ายมาซ้ายมาซ้าย ตามเสียงปืนมา พ่อหนุ่ม ขอก่อนนะ นั่นแหละดาว TikTok สรุปเราเล่นในคอมหรือในโทรศัพท์ ในโทรศัพท์ไหม ในโทรศัพท์นี่โคตรตึงเลย มาแล้ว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  เป้ง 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 โอ้ โอ้ยอัดตัว อัดตัวโนหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบแบบดิจิตอล มาปั๊บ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  โป้ง งุ้ยลูกซอง โอ้ยยิงไข่เมื่อกี้ มับ จมูกมันใหญ่นะฉลามนี่ บางวิสัยทัศน์เลย อุ้ยอัดตัว ขอโทษครับ
First blood.
มันเป็นวันของการ1-1อีกแล้วเหรอเนี่ย Baby Shark จึดดึดจึดจึดจึดเอ้าซื้อปืนอะไรเนี่ย โอ้ยนัว ไอ้บ้า ซ้ายซ้ายซ้ายเกมนี้ซ้าย เจ้าลูกซองมาดันพี่แล้ว ไม่ยิง ไอ้มาใกล้ขนาดนั้น พี่ไม่ถูกโลกกับลูกซองเข้าใจป่ะ เฮ้ย
First blood.
หัวแตก คมจังเลยคมเกิน ทำไมคมจังเลย ถึงกับจนเลยคือได้ปืนเดียว สาวบางโพนั่นกู้จริงๆ ซ้ายซ้าย ระวังซ้ายเหมือนเดิม <coughs> เอ้ย
First blood.
ถ้าพี่เจอกับดาว TikTok เน็ต ขอเจอกับพี่ต่อได้ไหม ได้ครับได้ ตอบกันเลย เพราะน่าจะ1-1กับ2คนแล้วพี่น่าจะลง stream เพราะพี่จะไปซื้อสเปรย์มาล้างคีย์บอร์ดพี่มันกดไม่ค่อยติดอ่ะ เนี่ยตัว S เห็นไหม เนี่ยมันแบบมันวิ่งเป็นวงกลมไม่ได้ <laughs> มัน กับ spacebar กด2ครั้งมันกระโดดให้ครั้งเดียวอ่ะ ชิบหาย มันขึ้นเตือนแล้วอย่ากดบ่อยขนาดนั้น เดี๋ยวพัง กดบ่อยก็ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย เดินยิงแบบ The Matrix เลย ไว้
First blood.
เห็นไหมว่าผมดาว TikTok มีแต่คนถามเลย <laughs> เอาให้เขาไปติดตามไงไม่ดีเหรอ พี่ก็ยังไม่รู้ชื่อช่องเราเลยช่อง TikTok ชื่อ TikTok เราเลย เดี๋ยวพี่เข้าไปติดตาม <coughs> เดี๋ยวพี่เข้าไปดู ตัดลงเฉยๆหรือว่าใส่เอฟเฟกต์แบบแยกล่างด้วย ซ้าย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 เหมือนเดิม TikTok ผมมีคนติดตามแค่30เองเยอะกว่าพี่นั่นน่ะ <laughs> ขาขาด ถือลูกซองแต่ไม่ดันมันหมายความว่ายังไง
First blood.
ไม่ได้ เสียหมด ถือลูกซองเราต้องดันดิ ก็แบบ Are you okay ฮันแน่ ตึงจาก ไปท้า1-1เนมพี่เนม MNJ ดิ บอกเล่นในโทรศัพท์นะ ไป1-1กับคนดัง ผม 70,000 รอให้ถึง1 ล้าน อ๋อ ผู้ติดตามเหรอ TikTok ใช่ไหม 70,000 โอ้เยอะนะเนี่ย <coughs> บอกชื่อช่องหน่อย บอกชื่อช่องหน่อยเอ้ยบอกชื่อ TikTok หน่อยเดี๋ยวพี่เข้าไปดู แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ปิ้ว โอ้ โอ้ โป้งอัดตัว โป้ง โอ้ย จะสแนปยิงอย่างเดียวเลยเหรอ จะสแนปยิงอย่างเดียวเลย อุ้ยทะลุไอวอ
First blood.
จะขายรหัสละ ขายทำไมอ่ะ